สบายดีเมน,นี่แม่ฝาใส่เสิพ้าลูกๆมาตลาดมาซื้อเครื่องเนะาะเมนี่จะพาลูกสองคนไปตลาดาเขาเสืเอิน้นมาตลาดขายทรงมันสิมีหลายๆอย่างขายแต่ว่าก่อนสิเขาไปซื้อเครื่องก็ต้องเตรียมลูกน้อยก็เนาะมีลูกน้อยเขาก็ต้อง ได้ให้ลูกนางสบายแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเรากะต้องได้ล็อกไว้ลูกจะได้บอดีนบอีอย่างนี่กะยางบ่อนยางกับกไก่เลยเพราะว่าตลาดขายทรงนี่แม่นคนมาหลายหล่ในก่อนสีขานี่ก็เข้าประตูมาแล้วเนาะก่อนสีขานี่เั่นกะต้องมี สมัชย์กรซันซะเป็นกดของยูนีแหละเพื่อให้ความสะดวกสบายให้แก่คนเข้ามาซื้อเนาะและนี่กะมีหลายสิ่งหลายอย่างบอกว่าจะเป็น ในนี่กะมีเครื่องหลากหลายอย่างที่มาขายเนาะนี่กะเป็นใส่คอใส่แขนแวนเพชรนจินดาเครื่องใส่สอยในเฮือนตั้งแต่สิ่งเล็กๆนน้อยจนไปเป็นสิ่งใหญ่ๆว่าจะเป็นเสื้อผ้าบอ่อเครื่องนุ่งเด็กน้อยผู้หญ่เป็นตวงแว่นตา เป็นพวกทานผ่าพมอย่างก็บมีเต็มไปหมดเลยทางนั้นก็นเครื่องแซ่แข็งจะเป็นพวกอาหารทะเล <c oughs> ยูนีนี่มันก็นจะแตกต่างกามตลาดทั่วไปหนึ่งก็คือ เวลาซื้ออย่างมันก็นจะเป็นแพ็กแบบนี้ง่างนนยๆมันจะเป็นแพ็กง่ายๆเลยถ้าจะซื้ออย่างแบบเป็นเสื้อแบบเล็กน้อยเป็นซีก่กับเปนไปตลาดน้อยธรรมดาเขาจึงเอื่นว่าเป็นตลาดขายส่ง อันนี้สําหรับแบบคนครอบครัวใหญ่หรือว่าดนดนมาเทือนึงครอบครัวน้อยคืออันแม่ฝาใสยนี่กะดน,ดนดนมาเทือนึงมาลราก็ซื้อเครื่องไปตักไปตุนไว้เบิ่งมักไม้มัก,ก,กตอกพักกะขาเจ้ากัดซอยไว้เรียบร้อยก็จะมีอันแนวล่างอันแนวบนล่างเอาแต่ว่าซีเลือกมักแบบใดมือนี้กะแม่ฝาใสสีิเอาแบบนี้ ไม่นําเก็บลงไปอันนี้ก็จะเป็นพวกผักสลัดไปกินกับนั่นกับนี่แหละนี่สบายก็เขากับมิตรล่างเลยดอกขิดดินกับบะมีเ <c oughs> <c oughs> มืองนาคนน้อยเล่อๆอ,อ,อ,อย่างเดียวเมืองคันเต้าขน,าขนมง,ง่ายในน้อยเขากับบนแยกขายได้อย่างนี้ก็จาขายแบบง่ายเลยแต่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไปตลาดทั่วไปนะมันก็จะขายเป็นแบบเครื่องน้อยๆมันบอกอันนี้เขาซื้อไปหลายเลยบาทเดียวกะกุ้มโดนเติบถามว่ามันชีบเสียคุณบอกเณาบอกกินมันเออเขาก็กินมันตามกําหนดเนาะแต่ส่วนหลายกับกาหนดก็เจ้ากับเป็นปีกูละส่วนของกินนี่ในเป็นพวกซีนก็จะก็จะแยกจะแพ็กไว้ ของไผ่ของมันจักสันหลังจักกระดูกข้างจักอีหยงอันนี้ก้อนใหญ่เลยเป็นไผ่ยอยันเมียนเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็ซื้อแบบเป็นแพ็คหญ่งๆแต่นี่แม่ผักส่ซื้อแบบนี้พอซื้อไปลายกะกินบ่เบิดส่วนนี้ก็จะเป็นป่าทะเลสังเกตเล้ว่าข้าวจอยลอยเลยย้อนว่ากขาเจ้าลอกนางลอกกระดูกออกหมดเลยหัวกระโบมีหางกระโบมีขี้กระโบยเห็นอันนี้ก็จะเป็นหอย มีเคียงทะเลค่าเจ้าจะจัดเป็นระเบียบนะเจ้าก็จะแพกแบบนี้ไว้อันนี้ก็ปลานิ้นไนี่อันนี้ก็ปลาเซลมอนแล้วก็ปลาทูน่าเลือกกินเลยอยา,ากแบบใดแต่ว่าเมือนี้แม่ฟาใสอยากได้ปลานิ้นไปเห็ดก้อยกินืันนี้นะว่ามาละก็อยากฟาใสก็จะซอยแม่ย่างไปน้อยนึงและภาคส่วนนี้ก็จะเป็นภาคส่วนปิ้งไก่แล้วก็ ปิ้งกระดูกคางวัอนี้แม่ฟาใสก้กระดูกคางมาเพราะว่าแม่ฟาใสจะบอแดงกินมาเองและนี่ก็เป็นภาคส่วนที่แบบว่าของกินสําเร็จโฮมแบบเหมือนไพ่ขี้ข้านบ่อยากเฮ็ดหรือว่าบ่มีเวลาเฮ็ดก็เอาอันนี้ไปเลยเบิ่งมาก์โบใหญ่ไ,ได้วายูเมืองลาวนี่ใหญ่ละอยู่นี่นี่สุดใหญ่เลยหวานแก่นนี่บ่มี มีกาน้อยเดียวกินเลยเบิ้งฝ้าใสชิญกึ้ือต่บวเอาไหมมาเดี๋ยวบันทสิพาเบิ่งพวกอาหารสําเร็จโูกคือกันแต่ว่าสําเร็จโูกตัวน,นี้มันสามารถกินได้หลายมือ้อตัวแพกเมิงกี้นี่แมนกินได้กับประมาณมื้อสองมื้อพันธุนเ์เบิ้งาก็ตรงได้ทิมสินะเบิ่งมาเบิ่งไข่นมนนอ,อันนี้ก็จะเป็นห้องเย็นตั้งหากว่ายุ่นอกเย็นและอยู่นี่โคตรเย็นเลยมานี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวทรงแขนยาวอ๋อนี่น,น,นี่จะให้เบิ่ง ไข่ไข่ต้มต้มไว้เรียบร้อยเลยแต่ส่วนนี้ก็เป็นไข่ดิบอันนี้ก็นมมือนนี้ก็จะเอานมนําไ,ไปไข่จากสองแตะเหมือนนี่นะแต่ว่าก่อนสิเอาเขาก็ต้องเปิดเบื้องก่อนเพื่อการว้ว่ามันสิโปแตกในหลายอย่างละป่ะไปเอาน้ำบัดนี้เออกรอนวันกร์วันศุไปเอาน้ำนี่กายมาตัวนี้นี่ต้องได้ยุดเบื้องพออย่าง อันนี้เป็นพวกอาหารเอเชียเมึงไแม้กระทั่งอันจืนยอนะก็มีไว้สำเร็จโหกเลยมึงไหมมีแต่อุ่นแล้วก็กินเลยโคตรสบายแต่ว่าบซื้อกินจากเถือเมึงฟ้าใส่ไปขอซิมน้ำเพราะว่ายูนีแมนทอดเวลาตอนสวยแล้วกเจ้าก็จะมีแบบเป็นอาหารมาให้ซิมนะหรือว่าเป็นขนมจังสิเจ้าก็สีเห็ดเป็นจุดเป็นจุดอ้าวายบายแสงดาวกะ อ้าวอานอนสละ <g ül> ป่ะไปเอาหน้าบาดินะได้มาแล้วก็ต้องไปเอาหน้ามาือน้ำยังเหลืออยู่เฮือนกระลายอยู่แต่ว่า <g ül> ได้มาแล้วก็ซื้อไปไว้เลยเพราะว่าตลาดปกติตลาดธรรมดานีกนสิป,ประมาณเมิ <g ül> ่งเครื่องก็เจ้าแม่หลายล่ก็เจ้ามาตุนไว เพือว่าให้ทุกคนได้สะดวกซื้อสะดวกเอาเดี๋ยวจกหน่อยกัดซ่วงอันพยุม,ม้านี่แห้งคักแหละคนมาหลาะซือ้อเครื่องอยากได้ยังก,ก็เลือกเอาเลยฟลาใส่ขวแม่ตลอดอันนี้ก็จะเป็นแถวแถวไผ่แถวมันสั้นไผ่สั้นมันเป็นเครื่อง อยังว่า,อ,า,อ,นาอน้ำไม้เฮือนบอกอน้ำไม้ทุกสิ่งอย่างมีมดตั้งแต่อันเป็นสัดประกาเป็นคนส่วนตู้นี่ก็จะเป็นพวกกันแล่มพวกเครื่องเี่ยวไว้ในตู้แช่แข็งนะอืมนี่ก็จะเป็นกันแล่มสําหรับที่ว่าอันลดไขมันนะจะมันจะบ่มีน้าตาลแอันนี้ก็จะเป็นหมักไม้แช่แข็งเหมือนไหม ขาดมากักไม่มีแส่แข็งย้อนว่าความสะดวกสบายของคนมีเมืองใหญ่ในฟ้าใสายอยากกินอันนี้กับพื้นหวานคอนดอกมันจะมีฮอดอกทั้งในและแป้งมันจะเป็นแป้ง,ปงสาลีส่วนตอนนี้เ,นมเมื่อนี่คนน้อยก็เริ่มหิวละ คนน้อยก็ต้องกินมาจอกมาแจกละเริ่มหิวละโดนละฟ้าใสก็เริ่มเมื่อยละ <c oughs> แต่ก็ต้องไปเลาะต่อเพราะยังยังไ่งได้เครืองเบิดเถอะอือนี่ก็จะพา่างเลาะเบิงเบิงเบิงไว้สุดยอดของไวยเลยอ,อยากได้แบบใดลดใดมักถึกมักแพงเลือกเอาอันนี้จะเป็นพวกไวยแดงอันนี้จะเป็นพวกไวยขาว แต่มวายแดงวายขาววายหวานวายสมมีเบิแล้วแต่คนจีซื้อ,อวัสดุสัตว์ห่ตลาดนี้ก็บ้ากนใหญ่ไ,ได้มาเลาะนี่โอ้ยสองสมองกับโบข่ยแต่มื้อน,นี้หันไม่ฟาใส่สีพามาเบิ่งคข้าวๆในน้อยตะขอเครื่องหัวเครื่องสวนกับมีโคบเปิร์ตถ้าอบขนมนี่่บห้เบ้าลเลยเป็นอย่างคนต่างประเทศจังหนงไงยู้แกยูซอกม,มุมใด ก็แมนมีแตนของกินอันนี้ก็จะเป็นปื้มเฮียนของเด็กน้อยตั้งแต่ปฐมขึ้นไปแล้เครื่องนงเด็กน้อยนะฮะนะฮะ,นะฮะก็จะจัดเลี้ยงงามคำาันหกแล้วก็มีพนักง,งานมาเก็บใหม่ความสบายอย่างวะ จะพัดลมทั้งเท,ทิงไหมใหญ่บุใหญ่เบื้องคนคน้นกำลังลังลังเข้ามาละโอ้เห็นขนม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 อ้อ,อยของมักเน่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 ของมักปลาใสของแม่ปลาใสน้ำขนมปอกกี้คือนอดสมัยเฮียนปฐมได้เนาะอยู่บ้านเฮานี่แบบนี้กินเกือบทุกมือ้อกันมีเงินก็กินกันบ่มีเงินก็อดวันสะสมัยเฮาอย่างน้อยอันนี้สมัยลูก แต่ว่าเห็นมันซื้อรลดโอ้โหเห็นขนมอันนี้ของพ่อเพื่อนอันนี้เป็นขนมที่ว่ารดไขมันคือกันพวกที่ว่ามีท่าน้ําตาลลายนะหรือว่าเป็นขนมพ่อที่สพาไปบ่านเป็นบอกหวานอย่างซีนะกินน้ําตาลมาได้ <S <S การนี้ไปสุดยอดได้ยังไงยำไปยำไปอันนี้ก็ได้ยำอย่างเดียว สุดท้ายเลยบัดนี้เป็นทีขาดพอได้ก็คือแผมือเิดนี่ล้วว่ะอันสุดท้ายละไปมือบัดนี้นะเราอย่งเมือพอได้ได้ต้องไปจ่ายเงินได้มือตอนนี้ขอจับได้ต้จ่ะปะต่อคิวต่อคิวลงนต่อคิวไหมการซื้อยูบ้านเะาะมันวได้เรืแค่ ตางตัว่ายังมีเออค่ะก็จะเห็นแต่ว่ามีคนหลายเนาะก็จะมีสองทางให้อะใจายน,นลายาสะดวกสบายนี่ก็ได้เป็นอะไรในทุกสองไปใส่ก็ต้องเอาลูกไปน้ำส่วนนี้กับป้าใส่ผักขึ้เฮียนเพิ่นไปนเฮียนแต่ไปเฮียนหนักผักแรงแต่สามมื้อ คันมือไถคนข้กไปวงเรียนกะได้มีเวลาซวยแม่เอานอกไปตลาดซื้อเน้ออยู่แนวกินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของแม่ลูกสองที่มาให้เบ่งม,มื้อนี่ถ้าหากว่าเป็นไผ่มากคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่จีจายนะ เป็งไหกะเป็นกาลังใจให้ม่ผาใสรเด้อามากดไลคกดแชร์อ่า้ถายังให้แม่าใหเห็ดอย่งกะบอกได้เด้อน้าไม่ข้าใจเห็ดได้ไหมผ้าให่ก็จะเห็ดให้ส่วงนี้จะจะอยูแ <living> ใ่บแลคอยได้เห็ดอัดคลิปวิดีโอลงเต่กสิพยายางอาทิตย์นึ่งเชานึงเนาะ แคตําลังสิไปเอาวันสุดท้ายที่ตลาดอัน,นตลาดนี้นะจะคือแบบว่ามันจะบบมีถุงยางใส่เราก็ต้องดูเลยเดี๋ยวเก็บมาเห็นบ่เก็บเตาจำไว้เพื่อความสะดวกสบายในการขนเครื่องขนรถก่อนสิไปก่อนสิเมื่อก็ต้องมีคนกวดกนว,ว่าของครบอลเฮทบอนหลายเลยส่วนนี้ อากาศนี่ก่ะสุดยอดเลยออกมานี่ใหม่ลมืดแต่ว่ากาศสะดวกสบายคือจังได้เห็นนี่แหละเนาะอยากได้ยังอยากกินยังก็ซื้อเอาวสั้นๆอันนี้ก็เต็มตาเลยอันนี้ก็ถือว่าครบไปอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งเฉพาะเครื่องไส้แต่ว่า เี้่เป็นของของกินลิ้มสินแต่ถ้าเป็นของกินสดๆเป็นข้อพังนี่ก็จะไปตลาดธรรม,มดาตลาดปกติตลาดน้อยกว่านเีกไดไก็บใส่เก็บใสนน้เป็นระเบียบซีได้ชีวิตในมือใหญ ต้องช่วยเหลือตัวเองไปใ,ใส่มาใส่กะหอบลูกหอบเต้าหอบปะไปงเงินโบได้ได้ยังไงถ้าเด็กน้อยโบอายุหอดสิบสามปีนป่าเงินก็โดยลำพังเงนโบ,นบได้ดเต,ตเลีเป็มรถเลยทนายก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ผ้ใส่ให้ได้แม่ผ้ใส่กระซิบไปแล้วได้เดี๋ยวถ้าเบิ้งคลิปต่อไปด้วยว่าแม่ผ้ใส่จะเห็นยัง บายบายก็ bye bye. ให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุมหวัง,งด้ยวยที่ได้มาดวิดีโอของเมฟ้าใสบายบาย